สวัสดีครับผมวันนี้กลับมารีวิวนะฮะกับตัว Knuckle Breaker Black Special นะครับ โอเค ก็ Knuckle Breaker Black Special นะฮะรถในซีรีส์ของ Aero Mini 4wd Series นะครับ ไม่ได้ปรากฏตัวใน Red and Go Max แต่ว่าเป็นตัวสีพิเศษนะฮะ ตัวนี้รหัส19608 นะครับ ก็ด้านในมีอะไรบ้างเราเปิดดูกันเลยนะฮะ ตัวนี้จะให้พิเศษมาหน่อยหนึ่งก็คือเป็น body เป็นโครง Super X แบบ smoke สีใสเนี่ยนะ ก็ ถ้าแนะนำก็ไม่ค่อยอยากให้เล่นเท่าไหร่ เพราะว่า มันจะบอบบางกว่าสีปกตินิดนึงนะฮะประมาณนี้ฮะ โอเค ล้อที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นล้อเล็กสีเขียวนะฮะ ลาย Super X ด้านเท่านะฮะ ยางก็อย่างที่รู้กันยางนิ่มนะฮะ ตัวโครง ตัว body จะเป็นสี smoke ลาย knuckle breaker แล้วก็ตัว part จะเป็นสีดำปกตินะฮะ โลที่เขาให้มาจะพิเศษอาจจะเป็นโล 19 มิลนะโลจากนี้ถ้าได้อีกตัวก็จะเป็นของสีนี้เลยนะ จะเป็นของ Psycho Magnum TRF นะฮะ จะได้โลแบบนี้เหมือนกันประมาณนี้ โอเค สติกเกอร์จะเป็นแบบพิเศษนะฮะ สีดำประมาณนี้นะฮะ ตัว ประกอบก็ไม่ต้องดูอะไรมาก เพราะว่าพวกนี้จะไม่ได้ทำสี จะไม่ต้องทำสี พวก body ใสเนี่ยจะไม่ต้องทำสีเลยนะ ก็คือแปะสติกเกอร์ลงไปได้เลยนะฮะ ประมาณนี้ โอเค ถ้า อยากได้ก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่ แต่รู้สึกเหมือนดาซินที่เป็นค่ายจีนก็มีทำนะ knuckle breaker สีดำ ก็ เล่นแก้ขัดไปก่อน แต่ไม่สนับสนุนให้เอาไปแข่งนะฮะ ถ้าเล่นอยู่บ้านไม่มีปัญหา แต่ไม่สนับสนุนให้เอาไปแข่งเนอะเราเล่นของแท้ดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดน แบนโดนอะไรก็ลำบากอีก เสียเครดิตเนาะ ตามนี้ โอเคครับ คลิปประกอบ เอ้ย ไม่ได้ประกอบคลิปแกะกล่องดูด้านใน แต่ไม่มีการประกอบแต่อย่างใดก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบถูกใจก็กดติดตามนะฮะ สนับสนุนกันก็ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้ ขอบคุณไวรัส mini4wd นะครับ สปอนเซอร์หลักของเรานะจำหน่ายรถและอะไหล่ทามิย่าเลือกชมเลือกช็อปได้นะฮะ ทักไปทางเพจไวรัส mini4wd บอกว่ามาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าภายในร้านไวรัส mini4 wd ถึง 15% ด้วยกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ